Bye. อย่าเพิ่งร้องไห้ชื่ออะไรแนะนำตัวเองก่อนคุณคันอย่ามาแกล้งลูกดี่ฉันแนะนำตัวเองครับชื่อบูมครับธนากรหาระบุตรครับมาจากจังหวัดอุนลราชธานีครับโอ้นี่คุณทำผมผิดความคาดหมายมากเลยนะครับผมคิดว่าบูมจะต้องขันมาแบบใส่กระโปรงสวยๆขันมาแบบ เนือความคาดหมายจริงๆครับคุณบุ๋มครับครับครับผมแต่ก็เพราะนะครับน้ําเสียงนี่เรียกว่าขอบวนมากครับเพราะจริงๆเพราะจริงๆร้องเพลงชอบร้องเพลงแนวนี้จริงๆร้องเรื่อยๆฮะจริงๆร้องแบบร้องทุกสไตล์ครับร้องสตริงปกติก็ร้องร้องสากลก็ร้องร้องลูกทุ่งร้องเป็นเสียงนี้หรอร้องเป็นเสียงนี้ครับร้องเพลงพี่คิมก็ร้องเป็นเสียงนี้นิดนึงนะนิดนึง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 แต่ว่าจอต้องเสียความรักไป แม้ว่าจะไม่เหลือใครสักคนมันจะเจ็บจะช้ำกี่คนแต่คนคนนี้ไม่ท้อใจโอ้โหเสียงค่ะฮ่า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 คุณคะเสียงบานละเดี๋ยวเจ้าที่บ้านรู้หรือยังอะไรนะ คุณแม่คุณแม่ฟังลูกก่อนที่บ้านคุณแม่รู้ค่ะคุณพ่อรู้หรือยังครับคุณพ่อคุณพ่อน่าจะรู้มัพอมพี่สิงโตนะฮะสรุปคุณพ่อยังไม่รู้คุณพ่อทราบครับทราบทราบแล้วครับทราบว่าร้องเสียงแบบนี้ครับคุณแม่นางก็แฉนะคือเสียงเพราะมากเลยอ่ะเสียงเพราะมมากเมื่อสักครู่เป็นเพลงโปรดมาก นกขมิ้นโอ้แม่จ้าน้ำตาจะไหลเพราะมากเลยเพราะมากๆเพราะจริงเพราะจริงแลวเพราะทำไมพี่ไม่หันนะเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวโชว์ทีมเขากับคุณเนี่ยมันคิดไปไกลแล้วก็เลยแบบว่าเฮ้ยอยู่กับพี่คิมอะสนุกแน่นอนอันเนี้ยก็เลยเชียร์พี่คิมยินดีต้อนรับค่ะขอบคุณเขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคนขอคเชียร์ก่อนทีเยี่ยมมากรอบดีมากสับด้วยสับด้วยไว้ต้องจับนักบอลเลยดีกว่าพี่ก็เงีมยปากก่อนเห็นไหมคะอยู่ทีมคุณแม่เนี่ยอุ้ยได้แต่อ่างผู้ชายไปทั่วโอ้ยมีความสุข